สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรียนวิชาคณิตศาสตร์กับครูเบนซ์นะครับ เรามาเรียนต่อจากเมื่อวานกันนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก แล้วก็ การเขียนตัวเลขแสดงแทนจำนวนในรูปกระจายนะครับ เรามาทบทวนเรื่องหลักหน่อย จำได้ไหมครับที่เราเรียนไปมีหลักอะไรบ้าง มีหลัก อะไรบ้างครับ หลักหน่วยใช่ไหม หลักสิบ ร้อย หลักพัน หลักหมื่น นะครับ ที่เราเรียนไปตอนนี้นะครับ มาดูตัวอย่างสักข้อเนาะ 36,741 ใช่ไหม อันนี้ 1 ตัวนี้อยู่ในหลักไหนครับ หลัก ไหนครับ หลักหน่วยใช่ไหมครับ 4 อยู่ในหลักไหนครับ 4 อยู่ในหลัก 10 นะครับ 7 อยู่ในหลักร้อย 6 อยู่ในหลักพัน 3 อยู่ในหลัก หมื่น โอเค ตรงนี้เราน่าจะพอจำได้อยู่เนาะ แต่นะครับ แต่ เรารู้ว่ามันอยู่ เลขที่พูดมาเมื่อกี้ทั้งหมด เรารู้ว่ามันอยู่ในหลักไหนใช่ไหม แต่ว่าค่าประจำหลักของมันล่ะ รู้หรือเปล่า มาดูต่อ ถ้างั้นมาดูต่อนะครับ เรามาลองพิจารณาเลขตัวใหม่ชุดใหม่ดูนะครับ ในหลักหมื่นเนี่ย มีเลข 4 อยู่ใช่ไหม หลักพันมีเลข 3 หลักร้อยมีเลข 5 หลักสิบมีเลข 6 หลักหน่วยมีเลข 8 นะครับ ถ้าจริงๆแล้วเราจะอ่านตัวเลขชุดนี้ว่า ยังไงได้บ้างครับ ก็คือ 43,568 ใช่ไหม เรามาดูว่า 4 ที่อยู่ในหลักหมื่นเนี่ย มีค่าประจำหลักเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ในหลักหมื่นก็ค่าประจำหลักก็ มีอยู่ 4 ใช่ไหม ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 4 อะไรครับ 40,000 ใช่ไหม 10,000 20,000 30,000 และ 40,000 แสดงว่าเลข 4 ที่อยู่ในช่องสีส้มตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าทั้งหมด 40,000 ใช่ไหมครับ ต่อไปดูเลข 3 ครับ เลข 3 อยู่ในหลักอะไรครับ หลักพัน หลักพันมีค่าอยู่ มีอยู่ 3 ตัวใช่ไหม ก็คือ 1,000 2,000 และ 3,000 แสดงว่า 3 ที่อยู่ในช่องสีเขียวตรงเนี้ย มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าทั้งหมด 3,000 ได้ไหมครับ ต่อไปดูหลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือ 5 ใช่ไหม 5 ที่อยู่ในหลักร้อยเนี่ย มีค่าทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ครับ 100 200 300 400 และ 500 แสดงว่า 5 ที่อยู่ในช่องสีม่วงตรงนี้คือ มีค่าเท่ากับ 500 นะครับ ตัวต่อไป 6 นะครับ 6 อยู่ในหลัก 10 6ที่อยู่ในหลัก10จะมีค่าเท่าไหร่ ก็ 10 20 30 40 50 และ 60 แสดงว่า6ที่อยู่ในช่องสีชมพูเนี่ยมีค่าเท่ากับ 60 ใช่ไหมครับ 60ดูต่อครับดูต่อ 8 ที่อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเท่าไหร่ 8 ที่อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8พอจะได้ไหม ดูต่อนะครับ อันนี้ 4 อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 40,000 3 อยู่ในหลักพันมีค่า 3,000 5 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 500 6 อยู่ในหลักสิบมีค่า 60 8 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 8เรามาลองดูตัวนี้ดูนะครับว่าแต่ละตัวมันมีค่าประจำหลักเท่าไหร่ เริ่มจากหลักอะไรก่อน สีส้มหลักอะไรครับ 4อยู่หลักอะไร หลักหมื่นใช่ไหมหลักหมื่น 4อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 40,000 ใช่ไหม3อยู่ในหลักพันมีค่า 3,000 5อยู่ในหลักอะไรครับ หลักร้อยมีค่า 500 6อยู่ในหลัก อะไรครับ หลักสิบมีค่า6อะไรครับ 60ใช่ไหม8อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่าไหร่ 8นั่นเองใช่ไหม ยากไหมครับ เรื่องนี้ยากไหม เรามาดูวิธีการเขียนในรูปกระจายบ้างนะครับ ดูตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าให้เขียน 4,564 ในรูปกระจายนะครับ 4,564 เนี่ยประกอบด้วย อะไรบ้าง 4,000 กับ 500 กับ 60 กับ 4 หน่วยใช่ไหม นี่ไง 4,000 กับ 500 กับ 60 กับ 4 หน่วย แล้วทำยังไงต่อ 4 อยู่ในรูปอยู่ในหลักพันใช่ไหม4ก็มีค่าทั้งหมด 4,000 5 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า 500 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 60 4 อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่า 4 ดังนั้น 4,514 เขียนเป็นรูปกระจายเป็น 4,000 บวก 500 บวก 60 บวก 4 นะครับ ถ้าบวกกันมันก็จะเท่ากับ 4,564 พอดี เห็นไหม ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้เขียน 70,070 อยู่ในรูปกระจาย เริ่มเหมือนกันเลย จากข้อนี้ ก็ 70,070 ก็คือ 70,000 กับ 0,000 ใช่ไหม เพราะหลักพันมีค่าเป็น 0 ใช่ไหมครับตอนนี้ กับ 0 100 0 100 และ ที่หลัก 10 มีเลข 7 อยู่ แสดงว่ามันไม่เป็น 0 มันต้องเป็น 70 นะครับ ส่วนสุดท้ายหลักหน่วยก็คือ 0 0 หน่วยนะครับ เราก็เอาตัวเลขพวกนี้มาแปลงเป็นตัวเลขหลักหมื่น กับหลักสิบใช่ไหม ที่เหลือที่ไม่มีตัวเลขอยู่ในหลักใดๆก็คือให้ใส่เป็น0แสดงว่า 70,070 เขียนเป็นรูปกระจายเป็น 70,000 บวก 0 มาจากตรงนี้นะครับ 70,000 บวก 0 บวกกับ 0 0 ตัวนี้ก็คือ 0 ตัวนี้ บวกกับ 70 ก็คือตัวนี้นะครับ บวกกับ 0 หน่วยก็คือ 0 ตัวสุดท้าย ดูต่อนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ว่า 70,070 เนี่ยเท่ากับ 70,000 บวก 0 บวก 0 บวก 70 บวก 0 หรือ 70,000 บวก 70 ได้เลยใช่ไหม เพราะว่า 0 เราเอาไปบวกมันก็ไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับ เราก็ย่อมาเขียนแค่นี้ก็ได้เป็น 70,000 บวก 70 ยากไหมครับ ทีนี้ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะครับ หน้าที่ 15 ครับ จะมีแบบฝึกหัดให้อยู่นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ใหญ่นะครับ โอเค ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในไลน์เลยนะครับ หรือถ้า อยากให้รวดเร็วกว่านั้นโทรมาก็ได้ครับ โทรมาได้เลยครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ